ครับณบัดนี้
ครับ นมัสการพระคุณเจ้าครับอาจารย์ประจักษ์ เจ้าวาดวัดป่าศรีคุณาราม พระมหาต่อ วัดแจ้งในนครราชสีมาและทีมงาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านผู้อาวุโส ที่เคารพ ทั้งทั่วประเทศไทยนะครับผมดูแล้วน่าจะหลายท่านมาไกล เพราะว่าการบอกบุญครั้งนี้ ทางสื่อสารมวลชนก็ได้แพร่กระจายไป ให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้รับทราบ นะครับ ผมก็เลยวันนี้เป็นบุญใหญ่ ก็เลยเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศที่ท่านสะดวกได้มาร่วมกัน ทำบุญวันนี้ซึ่งหาโอกาสยากเหลือเกินนะครับ พระ ที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้ ชื่อว่าพระ พุทธมหาจักรพรรดิ คือจักรพรรดิ ผู้ยิ่งใหญ่ในทางธรรม ทรงเครื่องมหาจักรพรรดิ เป็นพุทธศิลป์ ยุคใหม่ ที่พวกเราหาดูได้ยากท่านทรงเครื่อง อำนาจนะครับ หรือ ชื่อ เรียกสั้นๆก็คือหลวงพ่อใหญ่โชคดี พี่น้องท่านใดประกอบด้วยศีลด้วยธรรมแล้ว มากราบไหว้ ก็ถือว่าโชคดี วันนี้จะมีการบรรจุ พระ ที่พี่น้องได้เตรียมมา ใต้ฐานหลวงพ่อใหญ่โชคดีด้วยนะครับ สาเหตุที่สร้างเพราะว่า พระอาจารย์ประจักษ์ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดป่าศรีคุณารามเนี่ยท่าน ได้เปรยกับผมว่า หลวงพ่อใหญ่โชคดีนี่ มีญาติธรรมมาสร้างไว้เสร็จเฉพาะเศียรนะ มีเศียรท่านตั้งไว้ที่วัดนี้นานแล้ว สร้างไม่เสร็จครับ แต่ตัวท่านไม่มีครับไม่มี ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงผมก็ไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีเงินสักบาท เป็นทองแดงทั้งองค์นะครับเฉพาะองค์ท่านเนี่ย8 ล้านบาท แต่รวมเป็นเสร็จจะอยู่ที่ประมาณ12 ล้านบาท ในการดำเนินการ มันไม่มีเงินสักบาทเลยครับ ฐานกว้าง7 เมตรสูง9 เมตรครับ ก็เลยปรึกษาพี่ๆน้องๆญาติธรรมพวกเราทุกท่านพสบพคบแล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดทั้ง20 จังหวัด เราจะทำยังไงดีก็ถือว่าเราเป็นชาวพุทธ จะต่อองค์ให้ท่านให้เสร็จซะเพราะว่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชาวพุทธเนี่ยควรที่จะทำ ผมก็อาศัยตำแหน่งที่มีอยู่ แม่ทัพนี่แหละนะครับ ได้บอกบุญ ก็นึกออกนึกว่าพระที่ดังที่สุดในช่วงนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ศิลาเรานี่แหละ ก็ไปกราบท่านนะครับ จะทำยังไงปู่ถึงจะเสร็จปู่ก็เลยมีเมตตามาเป็นประธานทอดผ้าป่าให้ นะครับได้เงิน13 ล้านบาท ครับ ทอดผ้าป่าที่นครราชสีมา ก็เลยได้เสร็จวันนี้ นะครับ พระพุทธมหาจักรพรรดินี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากผมยืนยันแล้วก็ วันนี้ฝนไม่ตกหรอกครับ จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยความเคารพวันนี้นะครับ ทุกท่านที่อยากที่มาพบผมด้วยก็ ขอบคุณ ผมจะพยายามเดินไปหาทุกท่านให้ถึงทุกท่านนะ <laughs> ไม่รู้จะได้ถึงไหนนะครับ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ทั้งในงานวันนี้ภาวนาว่าให้ ไม่เกิดเหตุ ผมจะได้ มาสมโภชหลวงพ่อใหญ่โชคดีในวันนี้ก็ไม่เกิดเหตุจริงๆก็เงียบเรียบร้อยดี พวกเราได้ไปเจอกันวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญวันนี้ หลวงปู่ศิลาจะเป็นองค์ประธานสงฆ์เวลาประมาณ 14 นาฬิกาท่านจะมาถึงนะครับ พวกเราก็จะได้ร่วมกันปลุกเสกองค์ใหญ่ท่านเป็นทางการแล้วก็จะมีบรรจุพิธีบรรจุพระ ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปไว้ในฐานแล้วก็อยู่ ช่วยลูกช่วยหลานตลอดกาลนานนะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ท่านที่มาไม่มีตังก็ไม่เป็นไรนะครับมาสาธุก็ถือว่าได้บุญแล้ว ท่านที่มีปัจจัยท่านข้าบดีท่านก็จะทำของท่านไป ก็ไม่เป็นไรถือว่าพวกเราได้มาร่วมบุญกัน หลังจากนี้เวลาผมไปทำบุญผมก็จะ เชิญชวนพี่น้องไปร่วมกันทุกครั้ง เพื่อร่วมบุญกันสร้างกุศล สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเพื่อสะสมบุญไว้ในภพหน้าชาติหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยความเคารพและก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ ทุกประการนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปรบมือดั
มียันแจกให้ทุกคน
งๆ
มียันแจกให้ทุกคนมีพระใหญ่เจ้าดีมี
เดี๋ยวขอโอกาสมอบของที่ระลึกให้กับท่านแม่ทัพนะครับ
ยันหลวงปู่ศิลา ให้ทุกคน
วันนี้มีผ้ายันหลวงปู่ศิลาแจกทุกท่านนะครับเป็นของที่ระลึกแล้วก็ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะหาอะไรให้พวกเราที่มาทางไกล บางท่านนครศรีธรรมราชก็มี นะครับเป็นยันที่หลวงปู่ปลุกเสกให้โดยที่ไม่คิดมูลค่า ทุกครั้งที่หลวงปู่ปลุกเสกโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังผลกำไรจะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผ้ายันผืนนี้ก็เช่นกัน น้องๆที่พกในกระเป๋าเสื้อผ้ายันชุดนี้โดนระเบิดลอยขึ้นตกลงมาไปต่อได้ ไม่โดนสะเก็ดระเบิดแม้แต่คนเดียว นะครับ พระหูรมานนี่นะครับ แล้วก็ เหมือนกันแล้วก็ น้องๆเขายืนยันมาหมอทหารไปถามสะเก็ดไปไหนหมดนะครับก็ด้วยชุดนี้แหละนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะเป็นของที่ระลึกนะท่านใดก็เราจะแจกตรงไหน ก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงก่อนประธานตอนเที่ยงขอบคุณท่านที่ สร้างที่มาสมทบ โรงทานนะครับ น่าจะเพียงพออยู่นะครับขออนุโมทนาบุญท่านที่มาทำโรงทานร่วมกัน
ครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ
ครับผม สาธุณโอกาสนี้นะครับพระครูวรายก สิทธิคมนะสิทธาคมนะครับ
จะมอบ
มาต่อนะครับจากวัดแจ้งในนะครับจะมอบตะกรุดพระหูรมานนะครับ
ตะกรุดพระอุลมาน แม่
ของวัดแจ้งในนะครับให้กับ
อัน
ท่านแม่ทัพนะครับ
อยู่ตรงกลางตรงไหนตรงนี้เนาะ
จำนวน3 กล่อง
ยกใหม่ยกใหม่เลย
300 ดอกนะพี่น้อง
300 ดอกจะแจกประชาชนก็ได้หรือจะ
นะครับ
แต่ว่าของทหารพระจันทร์จะไม่ตั้งหากเพราะหลวงปู่เกษให้แล้ว
ครับ
เปิด
ตะกรุดพระหูรมาน นะครับ
พระอุลมานอุดผงดิน
ตะกรุดพระอุรมานชุดนี้นี่ดินโบสถ์มหาอุดวัดแจ้งในที่กำลังโด่งดังอยู่บรรจุแล้วก็มวลสารหลวงปู่บรรจุ
ข้างบน ตั้ง นี้ตะกรุดพระอุลมาน
มอบให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองเพื่อที่จะไปมอบให้กับ
มีทองมีเงินมีนาค แต่ วันนี้จะแจกประชาชนก่อนก็ได้
พลทหารที่เป็น
แต่ว่าของทหารเดี๋ยวไปเอาเพิ่มที่วัด
กองกำลังหลักที่สำคัญปกป้อง
วันนี้สงสารประชาชนมาเยอะไง
ดูแลเพื่อความสงบสุขพื้นที่
ถ้าของเราไม่พอก็เอานี้แจกพี่น้อง 300 ดอก
ตามแน
อ้าว
วที่เกิดอุปสรรคและปัญหา
นี่เป็นอย่างนี้ ตะกรุดพระอุลมานจะเป็นอย่างนี้เป็นพญาพระอุลมานครับ
ชุดนี้ถือว่าพิเศษแล้วก็เป็นรุ่นแรก เป็นรุ่นแรกตะกรุดปูรมาน
ของวัดแจ้งใน
ครับ
หนุมานวัดแจ้งอะไร
หนุมานวัดแจ้งใน
<laughs> สุดยอดเลย
สาธุสาธุครับ
คำว่าหนุมานเนี่ย
สาธุ
สาธุครับ
หรือว่าพญาพระหุ
ท่านจะแจกเพื่อนท่านก็ได้
ครับ
รมานเนี่ย
ครับ
หรือแจกเพื่อนท่านก็ได้ของเรา
เรียกว่าเป็นทหารกล้าทหารเอกของพระนารายณ์
จะแจก